คูณ5แล้วก็บุหรี่2ไม่บุหรี่1นะคะ
นี่กำลังยื้ออยู่ที่แคปซูล
โอเคถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
ข้างนอกมีเพื่อนเขามารอรับข้างนอกมีเพื่อนเขามารอรับน่าจะเป็นแท็กสีเขียว ไม่ใช่แท็กสีเขียวR32สีเขียวลูกซองมาตรการลูกซองได้เลย
ผมไม่ทัน ขอแท็กหน่อยครับขอแท็ก
พี่อยู่คนเดียวพี่อยู่เดียวกำลังมุ่งตรงไป ฟรีเวย์ หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล ตอนนี้อยู่หลังตึกแดงอยู่หลังตึกแดง
ล่วง
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน ไฮเวย์หลังสนไฮเวย์หลังสน
ขอบอแท็กอยู่
ตอนนี้ lost contact ไปแล้ว lost contact ไปแล้ว ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมตอนนี้มุ่งตรงไปที่ ไฮเวย์หลังสนไฮเวย์หลังสน ข้างหน้าคุณจะเจอเป้าหมายข้างหน้าคุณจะเจอเป้าหมาย
เจอขับตรงยาวไปทางออกนอกเมือง
ใครยังไม่เจอเป้าหมายอ่ะปิดวอลก่อนครับ อันที่เจอเป้าหมายอยู่แล้วเปิดวอลได้จะได้ตามถูก
ตอนนี้บัมกันอยู่ไป
รถระวังรถระวัง
หรือข้างล่างอ่ะ
ข้างบนข้างบน
นี่ยังอยู่ข้างบนไฮเวย์ทางเข้าเมืองทางเข้าเมือง
ประตูหลุดประตูหลุด ประตูหลุดยิงคนได้เลย ลวงหนึ่งจับด้วย
หน่อยบอกไว้หน่อยบอกไว้หน่อย
จะล่วงเขาจะล่วงระวังระวัง ยิงให้ตกรถเลยยิงให้ตกรถ
ลบอยู่ข้างล่าง
สลบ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  สลบ
เยี่ยมเยี่ยม ลงไปนอนแล้วเยี่ยม เพื่อนกำลังลงไปรับ
ศพเอาศพไปหน่อย
เชอรี่
คุณตำรวจ
นำตัวกลับมาทำดำเนินคดีที่สน.
28
ครับ28ครับ
เห็นผบ.ผมก็ได้ไม่ได้งัดไอ้บาตูก้าข้างหลังผมขึ้นไปยิง
เดี๋ยวใจเย็นนะ
ฮารุเราไม่ได้เคสหลักนี่เคสหลักน่าจะไปอีกคันนะ
ใช่
เคสหลักหลุดเหรอ เคสหลักหลุดใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค
ใครก็ได้เรียกหมอให้หนูทีอะ
มีใครเรียกหมอยังคะ
อุ้ยผมยอม
โอเคเดี๋ยวเรียกให้
เปลี่ยนไปเยอะนะครับเนี่ย
เราจะโดนนะเราจะโดนลุม
เนี่ยค่ะไม่ออกตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีเวลาเล่นนะ
หมอครับ
ช่วยเหลือนะโดนช่วยเหลือด้วยนะ
ได้ครับ
ขออนุญาตครับหมอขอหมอที่สน.ท่านหนึ่งนะครับ
หน่วยงานนะ
รับทราบค่ะ
ทำร้ายด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่
เพราะเราเนี่ยขอโทษ
ใช่เราไปวีปั๊มรถไง
ครับผม
70 นาทีบัง
โอ้70 นาทีครับ
ใช่40,000 41,500ค่าปรับ
โอ้41,500นะครับ
สอนอไม่มีไอ้ที่เหรอ
ให้ตายที่ แต่หน้าอันเก่ายังไม่ได้จ่ายเลย
สอนอเขาแคสอีกรอบหรือเปล่าคะ
เราจ่ายด้วย
เยี่ยมไปเลย
มีรถไหมรถได้แจกแถมเหรอ
แจกแถม นี่เราโดน3 คดีหลักๆทำลายทรัพย์สิน ช่วยเหลือผู้ต้องหา พร้อมหรือยัง
เอาอย่างนี้ได้ไหมคุณตำรวจเดี๋ยวผมจะเป็นสายตำรวจให้ว่าของกลางมันอยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมมาเมื่อคืนน่ะแล้วก็ยกโรบผมได้หรือเปล่า ผมจะเอาตัวคนชั่วมาให้นะ
ปปเขามีข้อต่อรอง
ได้ยินละ
ยังไงไหนพูดใหม่สิ
คือว่าเดี๋ยว ผมจะแอบเข้าวอไปนะแล้วก็ลองซื้อขายมันนะว่ามันนะเอาของไปไว้ที่ไหนอะแล้วผมจะแจ้งให้ตำรวจลงตรงนั้นเลยอะ
อ๋อแล้วของกลางน่ะคิดว่ามีประมาณเท่าไหร่
ประมาณเนี่ย10,000เงินแดงได้ครับ
10,000เงินแดงตีมูลค่าเป็น50,000เงินเขียวถูกไหม
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขา4-5 แสนแล้วช่วงนี้เนี่ย
อ๋อ4-5 แสนแล้วเหรอ
เขาน่าจะรวยเลยไอ้ตัวนั้น
มันมีแค่เงินแดงเหรอ
ใช่แล้วครับ
อืม คิดว่าข้อเสนอยังไม่ดีพอสักเท่าไหร่
แล้วเขาเป็นพ่อค้ายารายใหญ่ด้วยคนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้จักคิดเนี่ย
ก็นั่นแหละ
สามารถมากอะ
อยากได้ทั้งตัวพ่อค้ารายใหญ่แล้วก็ของกลางทั้งหมด
โอ้เจ้าตัวเขาด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
คือว่าไอ้คนนี้มัน มันพลิ้วว่ะครับ คือว่าของกลางมันน่าจะเอาไว้คนอื่นไปแล้วไอ้คนนี้เนี่ย
โอ้เอาไม่เป็นไรขอจับตัวผู้ต้องหารายใหญ่ก่อนก็แล้วกัน
โอเคครับเอางั้นเอาผมไปก่อนก็ได้แล้วกันเนอะ
เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องทำคดีติดหมายไว้ก่อน
เอาติดหมายผมไม่เหรอ
ถูกต้องให้คุณนั้นไป ล่อซื้อฝั่งตรงข้ามออกมา
ไปล่อซื้อเอกคนนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้แล้ว
ขอรูปพรรณสันฐานของฝั่งตรงข้ามหน่อย
รูปพรรณสันฐานนะครับ
ใช่
ผิวสีขาวครับ
ผิวขาวเป็นชายผิวขาวอายุประมาณเท่าไหร่
หมอขออนุญาตใส่บินนะคะ
อายุประมาณแก่ๆหน่อยครับ
แก่ๆหน่อยเนาะ
ฉีดยาด้วยเลยนะคะ
20-30
20-30ลุงว่าไม่แก่นะ
ไม่แก่
โอเคประมาณวัยกลางคนอายุประมาณ20 ปีถึง30 ปีบริบูรณ์
ใช่ครับแล้วก็
โอเคสไตล์การแต่งตัว
สไตล์การแต่งตัวก็เนี่ยชุดคล้ายๆผมเลยนะครับ แล้วก็มีบาตูก้าอยู่ข้างหลัง
อ๋อเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ย พอจะทราบรายนามของผู้ต้องสงสัยคนนั้นไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ อันนี้เขาใช้ code name ครับ
โอ้ ถ้าสมมุติว่าได้ชื่อมาเนี่ยมันคดีมันจะลดฮวบเลยนะ
เดินรถเท่าไหร่ครับเผื่อผมไปสืบชื่อเขาได้ไว้
โอ้แทบจะ3 ใน 4เลยนะถ้าได้ชื่อมาเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมจะลองสืบดูเพราะว่าเขาใช้ code name ราชานกกระจอกครับคนนั้น
โอ้ราชานกกระจอก
ใช่แล้ว
ขออนุญาตนะ
ราชานกกระจอกทีนี้อย่างที่บอกไปถ้าได้ชื่อจริงเขามาเนี่ยอยากได้ชื่อจริงเขามามากกว่า
โอเคครับแล้วก็มีอะไรนอกจากชื่อจริงอีกไหมครับ
ชื่อจริงรูปถ่ายมีไหม
รูปถ่ายนะครับ
ใช่เราได้ยืนยันตัวเป้าหมายได้ถูกต้อง
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปหารูปถ่ายมาให้แล้วก็
หรือไม่ก็บอกเขาหน่อยว่ามีสาวอยากคุยด้วยโพสต์ลงไอ้นี่หน่อยสิ
ได้
นั่นแหละ
แล้วแต่สมมติว่าค้นตัวแล้วก็เอาของกลางไปเก็บไว้แล้วเหรอทีนี้เราจะโดนอย่างไรบ้าง
ขอให้ทางเจ้าที่ยืนยันเป้าหมายว่าเป้าหมายเป็นเป้าหมายเดียวกันกับที่เราตามหาอยู่
โอเคครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็พอเขาได้ใช่ไหม
อาจจะเป็นผ้าหรือเปล่า
ไม่รู้สิจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเปล่าแต่ก็ ถ้าตรงตามลักษณะเป้าหมายที่เราต้องการก็โอเคถือว่า สำเร็จแค่นั้นเองอ่ะทีนี้ไหนนายมีเบอร์โทรเขาไหม
โอ้มีครับมีครับเบอร์โทรครับ
เพราะฉะนั้นลองโทรคุยกับเขาหน่อยแล้วเปิด speaker ให้เราฟัง
โอ้ได้เลยครับ
อ่ะเจ้าที่ปลดกุญแจมือ เดี๋ยวส่วนผู้หญิง
เราต้องบีบกันก่อนไหมครับว่าผมต้องคุยกับเขาประมาณไหนไงกูนั่น
ต้อง เบื้องต้นเหมือนแบบว่า มีสาวอยากติดต่อด้วย
โอเคนะครับมีสาวอยากติดต่อด้วยนะครับ
แล้วก็อยากให้ อะไรนะนกกระจอกอะไรนะ
ราชานกกระจอกครับ
อ๋อราชานกกระจอกอยากให้ราชานกกระจอกนะเขาถ่ายรูปลงโซเชียลหน่อยเพราะสาวๆอยากเห็น
โอเคครับได้ครับ
ใช่ใช่โอเค ตามนั้นลองโทร
ฮัลโหลครับราชานกกระจอกหรือเปล่า
ฮัลโหล
คือว่ามีสาวก็อยากจะคุยด้วยนะแล้วก็อยากเห็นนายนะพวก ราชานกกระจอก
ใครครับ
เขาชื่อว่า คุณอลิสเตอร์ครับ
ชื่อเชอริน
อ๋อแล้วก็มีคุณเชอรินด้วยนะ
อ๋อ แต่ว่าไม่รู้จักอะ
เขาบอกว่าอยากพบราชานกกระจอกแล้วก็อยากเห็นหน้าด้วยนะพวก
เพื่อนแล้วมึงรอดตำรวจเหรอตอนเนี้ย
อะไรเด้อ
มึงรอดเหรอตำรวจอ่ะ
รอดพวกคือว่าฉันก็ผิวไหวอยู่นะราชานกกระจอก
โอเคโอเคโอเคเอาไงต่อให้กูไปหามึงที่ไหน
คือว่าตอนนี้ฉันมา มาหาฉันที่ สวนสนุกได้ไหมฉันกบดานอยู่ตรงนี้นะ
สวนสนุกเหรอ
ใช่แล้วเหรอ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไป
โอเคพวก แล้วก็ เป็นยังไงบ้างครับคุณตำรวจพอได้ไหมครับ
ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับเตรียมตัวนะครับไปพื้นที่สวนสนุกเนาะแล้วก็เตรียมยุทโธปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว suspect ต้องเรียกว่าผู้ต้องหาเนาะ suspect พวกเราจะไม่เข้าใจเดี๋ยวผู้ต้องหาลุงจะนำไปคนหนึ่งก็คือนายชื่ออะไร
เอ็ดดี้ครับ
เดี๋ยวลุงจะนำตัวเอ็ดดี้ไปส่วนที่ ส่วน ไป เอาตัวผู้หญิงไปนะครับแล้วที่เหลือก็ ขับไปคนละคันทีนี้นักเรียนตำรวจ สามารถเบิกรถออกมาได้เลยตอนนี้ไป เอ็ดดี้นายมากับฉัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เธออยู่บนรถแน่นอนเธอไม่ต้องลง ให้เจ้าหน้าที่ตึงกำลังไว้นะครับข้างนอกนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปห้ามเปิดไซเรนเด็ดขาดนะครับปิดไฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวปลดกุญแจมือให้ซัสเปกผู้หญิงหน่อยเป้าหมายผู้หญิงหน่อย เจ้าหน้าที่ทุกนายเตรียมเกาะให้เรียบร้อยนะครับ
28ครับ
มา ดูยืนดูอยู่บนปะ ดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อย ขับมอเตอร์ไซค์มาได้ขับมอเตอร์ไซค์ ชี้แล้วชี้แล้วไปไปไป go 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 ตำรวจ go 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 เดี๋ยวนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ มอเตอร์ไซค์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 ดักจับเลย
นี่ไง
อ้าวตกสะพานไปแล้ว
ไปไหนแล้วอะ ตกลงไปข้างล่างแล้ว
ตายแล้ว
ขาล่วงตกสะพานนะครับสลบนะครับ
ตายกูก็จะตายเนี่ย
ใช่ผบคนนี้แหละ
จับกุมจับกุมจับกุม
ตายจริงด้วยค่ะ
สนอแล้วผบได้ผู้ต้องหาแล้ว
โอเคได้ตัวทับไปแล้วโอเค กลับสถานี ด่วน อ๋อนายเป็นคนขายใช่ไหม
ใช่
ที่ตรงไหนแล้วเป้าหมายตรงนั้น
อะไรนะครับ
พื้นที่ตรงนั้นคือที่ไหนเหรอนายจำได้ไหม
จุดยา10อะครับ
อ๋อจุดยา10ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วนายขายออกหรือเปล่าจุดยา10นะ
ขายเรียบร้อยดีครับแล้วก็ หลบหนีกันไปหลบหนีกันมา
อ๋อ
รูปแบบนี้ยังไงก็ไม่รู้ครับผมก็ มึนๆอยู่เหมือนกัน
พอดีว่าเราจับตัว ผู้ต้องหาอ๋อไม่ใช่สิผู้ต้องสงสัยสองคนนี้ในฐานะที่เป็นผู้ร่วมกระทำความผิดและ ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ทำให้นายหลบหนีไปได้ เราเลยทำการสืบสวนและสอบสวนและได้ใจความมาว่า ราชานกกระจอกนั้น เป็นคนที่เขามาช่วยไว้ เราก็เลยได้ทำการให้เขานัดหมายนาย นัดหมายนายไปที่บริเวณ สวนสนุก
ใช่ครับ ผมรู้เห็นเขาบอกไปเจอไอ้น้องไอ้เชอลงเชอรีนอะไรไม่รู้อะครับ ใครก็ไม่รู้
น้องเชอรีนสามโคกอะนายรู้จักไหม
อืม คนนั้นเหรอครับ
ใช่หรือไม่ก็ฉันจำไม่ผิดน่าจะเป็นเชอรีนลอยจูบมั้งถ้าจำไม่ผิด
ผมว่าแต่รอบนี้ราชานกกระจอกน่าจะเสียได้ผู้หญิงแล้วอะครับ
ใช่
ถ้าไม่ติดว่าเขาอยากเจอผู้หญิงอะเขาไม่มาหรอกครับแต่มาแบบนี้
อืม เป็นงั้นไป
ให้ตายเถอะฉายาราชานกกระจอกตายเพราะผู้หญิงเหรอเนี่ย
อืม ไม่ผมอยากเจอหน้าเพื่อนครับเห็นพอดีเห็นว่าเหมือนว่า นึกว่าหนีรอดแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อนึกว่าหนีรอดแล้วตอนนี้ของกลางอยู่ที่ไหนล่ะ
อ๋อ
ผมว่าเขาน่าจะ
ขายต่อไปแล้วครับ
ไปเปย์ผู้หญิงหมดแล้ว
โอ้ขายต่อไปแล้ว
เป็นแบบนี้ครับใช่แล้ว
อืมโอเคไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่ค้นตัวเขาหน่อย
ตำรวจสนใจแค่คนตัวนะครับ
เชิญครับ
พวกแล้วส่วนแบ่งฉันนะพวกที่นายบอกว่าจะช่วยอะ
ส่วนแบ่งอะไร
เขาได้ทำสัญญาอะไรกับนายไว้หรือเปล่าฮะ
อ๋อเขาบอกว่า
ไม่มีครับผบ
เขาจะให้เงินแดงผมเหรอ
โป่ง
อ๋อโปร่งใสแล้วไม่มีอะไรเลยใช่ไหมที่ผิดกฎหมาย โอเคไม่เป็นไรในครั้งนี้เราจับนายแบบคาหนังคาเขาไม่ได้ แต่ก็นะด้วยความที่เพื่อนของนายให้ความร่วมมือซักทอดไปถึงนาย แต่ตอนนี้นายไม่มีของกลางและหลักฐานก็ไม่เป็นไร ครั้งนี้จะถือว่าเป็นโชคดีของนายไปนะราชานกกระจอก
โอ้ขอรับความโชคดีนี้ไว้ครับคุณตำรวจ
อืม ถ้าอย่างนั้นก็เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวเข้าไปได้เลยราชานกกระจอกนะ ส่วนเพื่อนของเขาเดี๋ยวรอสักครู่
โอเคครับ
อืม
แล้วคดีฆ่าข่มขืนที่เขาเคยทำไว้นะครับคุณตำรวจ
โอเคครับคุณตำรวจ ฮะ
หืมมีค่าข่มขืนด้วยเหรอ
ใช่แล้วครับ
แกพรากผู้เยาว์ด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โว้ยอันนั้น
แม้แต่ปลายเล็บผู้หญิงผมยังไม่เคยแตะเลยครับ ผู้การ
แต่เมื่อกี้เหมือนกระเฮี้ยนกระหือรือมากเลยนะพอได้ยินเสียงผู้หญิงผ่านสายเนี่ย
ผมอยากไปเจอเพื่อนผมครับคุณเชอรีนอะไรนั้นผมยังไม่เคยได้ยินชื่อเลยครับ
อ๋อไม่เคยได้ยินชื่อโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกหน่อยเพื่อนนายก็คงจะ กลับไปหานายได้แล้วเดี๋ยวรอสักครู่ก็แล้วกันนะเจ้าหน้าที่เขาคุยอะไรด้วยหน่อย
โอเคครับคุณตำรวจ
อ่ะตำรวจ พาคุณ ราชานกกระจอกไปส่งหน่อยหน้าสถานี
เชิญตามผมมาได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยความร่วมมือหรือเปล่า
นี่เคลียร์ยังครับของผม
รอหน้าสถานีเลย
สรุปแล้วผมจะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อะแล้วแต่ผบ
โอ้ยตายดิ ฉันว่าเราน่าจะ ติดคุกหัวโตแน่นอนเลยอะ
โอเคแต่ผมส่งบางอย่างเงี้ย
คุณตำรวจอย่าจ้องเยอะครับผมว่ากดดันนะครับน่ากลัวมากเลยอะ
แม่ส่วนนายน่ะ จอร์ดี้ใช่ไหม
เอ็ดดี้ครับเอ็ดดี้
อ๋อเอ็ดดี้แล้วเธอล่ะแล้วเธอล่ะ
มีเธอค่ะ
มีเธอกับเอ็ดดี้โอเคก็ถือว่านายให้การซักทอดอย่างถูกต้องแต่ว่า ในเมื่อของกลางไม่ได้อยู่กับเขาฉันก็ทำอะไรไม่ได้แต่สำหรับพวกนายฉันจะลดโทษให้
โอเคครับ
3 ใน 4อย่างที่บอกไป
ครับผม
ใส่คดีเขาทั้งคู่ หลบหนีก็พอไป
โอเค
ค่าปรับไม่ต้องใส่นะ หลบหนีให้จำคุกก็พอ
เจ็บตัวฮัลโหลขออนุญาตครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมจะสำนึกผมจะไม่ทำอีกแล้วครับคุณตำรวจครับ
ดีมากเดี๋ยวก็เจอกันอีกรอบหน้า
โอ้ไม่เจอแล้วครับผมไม่ทำอีกแล้วนี่ ผมว่าจะไปเก็บปลูกปักผลไม้แล้วครับพอดีว่าลุงผมก็ปลูกทุเรียนเอาไว้เนอะ
ดีมากนายไปทำฟาร์มปลามากก็ดีนะ
โอ้ฟาร์มปลาเดี๋ยวครับช่วงนี้มัน ปลาหมอกลางดำระบาดเลยเนี่ยผมมันก็น่าจะสนใจอยู่ครับ
โอ้ให้ตายเถอะ นายไม่ไปเลี้ยงปลาที่น้ำกร่อย น้ำจืดปลาหมอข้างดำมันระบาดในช่วงเนี้ย
นั่นเอง คือว่าราคามันตกต่ำมันก็ปลาหมอกลางดำอ่ะ ผมอยากไปตกปลาแซลมอนก็ไม่ค่อยจะมี
ถ้าหากว่าทำปลาแล้วมันขาดทุนนายก็ไปลงน้ำเต้าหรือเสือก็ได้นะทีหลังอ่ะ
หมดตัวแล้ว
หมดตัวมาแล้วนะครับไม่งั้นนี่ไม่มากายาหรอกครับนี่ น้ำเต้าเนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
โอเค ถ้าอย่างนั้นบางทีนายอาจจะไปโผล่กุ้งก็ได้ เผื่อแจ็คพอตกุ้ง3 ตัว พอแตกเลยนะ
น่าสนใจครับ
นั่นแหละนั่นแหละโอเคน้ำตำรวจส่งตัวเขาได้เลยขอบคุณมาก
ครับผม
เอ็ดดี้
อ๋อ